ผมกับ Golfjetsup นะครับ เราจะมาปะทะกันนะครับ
อ่าเราจะเล่น match play
Okay.
ใครแพ้เนี่ยเอาเที่ยง
เลี้ยงข้าว
กระโดดน้ำ
กระโดดน้ำนะครับ บอกไว้เลยนะครับว่างานนี้ผมจัดเต็มนะครับโอ้โหหลุมแรกมาผมก็นะฮะทุดงในดงไพรนะครับ ลูกอยู่ไหนก่อนเนี่ยฮะ หันไปดูนะครับ ชิปนะครับ ชิปกับพัดมันใครมันจะมีโอกาสมากกว่ากันใครมันจะมีโอกาสมากกว่ากัน โอ้โห cut fade เหมือนกันครับ แต่เดี๋ยวผมเปิดโหมด God แน่นอนไม่ต้องห่วง สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Slowboy Channel นะครับวันนี้ผมมาที่สนามกอล์ฟยูนิแลนด์นะครับวันนี้ผมมีนัดกับแขกรับเชิญพิเศษนะครับ ชื่อว่าอะไรนะโป Golfjetsup ใช่ไหมครับ คนดังใน YouTube นะครับ วันนี้เขามาอยู่ตรงนี้แล้วครับ ขอเชิญนะครับผม
Yo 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 come on come on
โยโยโย โย วันนี้ผมกับ Golfjetsup นะครับ เราจะมาปะทะกันนะครับ เรามีการแบบว่าท้าทายกันมาได้สักนิดหน่อยแล้วนะฮะก็เลย
อืม
Okay.
นัดกันมาใส่กันเลยนะครับ วันนี้กี่หลุมนะโปรเจกต์
วันนี้เก้าหลุมแรกนะครับที่คอร์สบียูนิแลนด์อ่าเราจะเล่น
อ่า
match play
ครับผม
นะใครแพ้เนี่ยมีสองอย่าง
อ่า
เลี้ยงข้าวก่อนเข้าเข้าเที่ยง
เลี้ยงข้าว
อ่าเข้าเที่ยงอีกอันหนึ่งคือกระโดดน้ำ
กระโดดน้ำนะครับกระโดดน้ำนี่ที่สระว่ายน้ำที่ยูนิแลนด์นะครับ
อ่า
ตอนแรกกะจะกระโดดตามสนามกอล์ฟเลย
อ่า
แต่เดี๋ยวกลัวลงไปแล้วมันจะทะลุนะครับทะลุพุงผมออกมาเลยนะฮะก็ต้องระวังนิดนึงครับ
อ่า เราเราไม่เอาถึงตาย
ไม่เอาถึงตายนะ
นะนักกอล์ฟนี่คือเอาแค่เบาเบา
เอาแค่แบบไปนอนซมซิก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 อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่า ที่ที่เขาเรียกเสียเสียหมาเสียหมา
เสียหมานะครับ
เสียสุนัขอ่ะถ้าถ้าถ้าสุภาพหน่อยก็เสียสุนัขอ่ะเออ
เสียสุนัข ใช่หรือว่าเสียหมานะครับ
เออเออ
โอเคก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าผลจะออกมาเป็นไงครับ แต่บอกผมบอกไว้เลยนะครับ ว่างานนี้ผมจัดเต็มนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับผม
พี่น้องไม่มีนะอันนี้เล่นกอล์ฟคือเต็มที่
ไม่มีนะครับ พูดเองนะครับ
โกงได้โกงครับรู้ว่าโกงได้โกงครับ
โอเคครับ เดี๋ยวตากล้องจับดูจับตาดูเลยนะฮะว่ายังไงนะครับโปรเจกต์
ครับ โกงครับ
วันนี้ Slowboy กับ Golfjetsup ครับ มาเปิดกันเลยนะครับ กับหลุมแรกเดี๋ยวผมจะ tee off ก่อนนะครับ แล้วตามด้วย Golfjetsup นะครับ จัดไป
Okay.
เฮดโก้เฮดโก้ โอ้ย Good morning ครับ โอ้โหเป็นลวด
เอา
โอ้โหหลุมแรก
จริงเอาจริง
เขาเอาจริงนะฮะ
เอาจริง
โอ้โหหลุมแรกมาผมก็นะฮะทุดงในดงไพรนะครับลูกอยู่ไหนก่อนโอ้ where is my bar ทุกคนผมยุ่งแล้วหาลูกไม่เจอเนี่ยต้องทำยังไงครับเนี่ย ลูกอยู่ไหน โหงั้นผมขออนุญาตเลยนะครับเพราะว่ากวนหลังมาเป็นช็อตสี่ไปเลย
อุ้ย อุ้ย เยี่ยมเยี่ยม ไปดูต่อ
เฮ้ย
ไปอยู่แล้วครับ
เจอแล้วอะ <laughs> มันอยู่นี่
เฮียดราม่าจัด
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
เนี่ย
อ้า
แบบว่าแบบว่าโอ้ยเรียบร้อย
โอ้โห จบแล้ว
มามามา
อยู่นี่ทุกคน โอ้ผมผมเซ็งตั้งแต่หลุมแรกเลยนะครับทุกคนคือเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมต้องไปไล่ปลดเขามานักกอล์ฟต้องสู้ต่อไป โอ้โหเนียนกิฟ โอ้โห โอเคหลุมนี้โดนแล้วหนึ่งอัพนะครับผมต้องรีบเอาคืนด่วนฮะ หนังชีวิตครับหลุมแรกครับทุกคนแต่เดี๋ยวผมเปิดโหมดกอดแน่นอนไม่ต้องห่วง
Okay.
เฮ้ย
แม่งแม่งแล้วไอ้เนินนี้ ลายตั้งแต่หลุมแรกไม่เป็นไรครับ ยังไงก็อัพโปเตะละหนึ่งอัพ
หลุมแรกก็โดนแล้วนะครับต้องรีบปลดคืนอย่างด่วนนะไม่ได้นะครับจะเจอเจ้าถิ่นเราเผลอเลอไม่ได้นะครับ
เอา
โอกาสมาแล้วครับทุกคน
อุ้ย
เบาได้เบาลูกโอ้โหทุกคน
เอาแล้ว
มันเป็นยังไงครับทุกคน
แล้วนี่
ดู คือไม่ต้องพูดเยอะครับทุกคนไม่ต้องพูดเยอะนะฮะเพราะว่างานนี้มาแล้วครับผมตื่นแล้วครับทุกคน หันไปดูนะครับชิปนะครับชิปกับพัดมันใครมันจะมีโอกาสมากกว่ากันใครมันจะมีโอกาสมากกว่ากันทุกคนรอแป๊บ นับเก้าใหญ่เลย ท่องเอาไว้ในใจว่าเดี๋ยวพอได้เยี่ยวท่องเอาไว้ในใจว่าเดี๋ยวพอได้เยี่ยว อะไรอะครับ คุณไม่โชว์ลายผมเลยอะโป ไฟบังคับเนี่ยสุดๆอะ
ลงมันต้องลง
จากที่ผมดูลายแล้วนะ ดูไม่ออก ดูไม่ออก <laughs> ลายตาเธอเหลือเกิน โอ้โห
เฮ้ย
อ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยื
อ ม เฮ้ยผมหายใจนี่แบบว่าหายใจรวยรินนะครับ
เล่นเล่น พัด
เอาละครับทุกคน ดอกนี้แหละครับ ผมจะได้เปิดกันแล้วครับ แน่ครับหลุดซ้ายแน่นอน เห็นไหมครับทุกคน ว้าว โอ้ยแมนจัด
นุ่มนุ่มนุ่ม
โอ้โหแบบแข็งอะ หนึ่งอัพนี่มันทรมานจริงๆ พร้อมนะครับทุกคน ครับ
ออกออกทาง
คือมันมีน้ำซ้ายคือผมต้องเล็งซ้ายแล้ว cut fade หลบน้ำหน่อย เพราะว่าไงเปิดไปนี่ต้องห้ามตกก่อน เพราะผมหวังว่าโปรเจกต์เขาจะมีมุดมุดหน่อยนึงอะไรอย่างนี้ เอ้ย
อะไรมุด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 อะไรครับ
อ๋อเปล่าครับเปล่าครับ <laughs> โอ้โห cut fade เหมือนกันครับ <laughs> น้ำไม่ได้กินนะครับผมสองคนนะครับ วันนี้ผมบอกเลย พี่แน่หน่อยโปไม่เป็นไรถือว่า พี่เขาแม่นนะฮะนิดนึง นี้ผมต้องคิวแล้วนะครับ ผมเล็งขวาแล้วดอเข้าเลย ต้องคิวแล้วลูกนี้ หลับห้าสิบสองนะครับ ไม่ดอนะครับทุกคน คือเนี่ยนะครับ ลูกผมลูกนี้มันตีมาแล้วมันเล็งขวาแล้วมันดอน้อยนะครับ เหตุผลก็คือแบบเราต้องตีให้มันอยู่ในระยะพินไฮไว้ก่อนนะครับ เราขวาซ้ายไปบ้างก็ยังอยู่ใกล้ธงนะครับ แต่ถ้าเราตีระยะไม่ค่อยเคลียร์นี่มันจะยิ่งห่างธงไปไกลนะครับ ลูกนี้ก็ยังอยู่ในรัศมีที่สามารถจัดการโปรเจกต์ได้สบาย โอ้ยพัดมาได้ลุ้นนะครับ แต่ให้ผิดลาย เทโค้งนะครับ เทโค้งนี้ โอ้
เฮ้ย นั่นไงผมไม่ให้นะ
โอ้ อย่างนี้คือยังไงครับผมให้โอเค
ให้ให้ครับให้ครับเราเราเราพูดแล้วไม่คืนคำ
หุย การใหม่นะครับ ยังไม่รู้จักกันนะฮะ
เต๋
นี่การเวนตัสนะครับ
เออได้มาไงในก้านนี้
ทีอาร์โอเค อ่า ก็คนแถวๆนี้เขาบริจาคมาแล้วครับ <laughs> โอ้โห เป็นลวดอะครับ เป็นลวด
ตกก้าม
ตกทรายอะครับทุกคน ผมไม่เคยตกทรายนี้เลยนะ การใหม่นั่งเล่นผมแล้ว ผมยังไม่รู้จักมันดีพอ ต้องอีกนิดนึง รู้สึกว่าจะออกขวามาสองลูกแล้ว เอาพิชชิ่งครับ
เอาดู
ตกทรายอีกแล้วครับ
เอา
โห ผมแม่งแบบไม่ไหวอะครับทุกคน ลายก็ไม่ดีนะฮะ แต่เราต้องสู้ต่อไปนะครับ ถึงแม้จะตกทรายเดี๋ยวเราไประเบิดทรายเทพทีนึงก็พาชนได้
คิดสิครับ
โอ้โห
คิดสิครับ โปรโตเตะนะระเบิดตาย ต้องให้โอ้โห
โอ้โห สั้นบานเลยครับ นี่ครับ เซฟพาระยะ ระยะเท่าไหร่ไม่รู้ครับ แต่รู้ว่าเขาพับเบอร์ดี้ตรงนู้นนะครับ
ใจใจคน
มันเลี้ยวกลับอะครับทุกคนสองอัพแล้วครับทุกคน
ใจ
เรายังต้องฮึดอยู่นะครับ feeling เรากำลังเริ่มมาแล้วตอนนี้เหลืออีกกี่หลุมนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เหลืออีกห้าหลุมนะครับ ยังเอาได้อยู่นะครับ สอง up เอ้ยเขาเรียกอะไร สองดาวนะฮะ แต่ว่า ตอนนี้โปรเจกต์ก็ดูจะเข้า เข้า เข้าที่เข้าทางเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูว่าผลจะออกเป็นไง
Okay.
สุดยอดครับ
สวยงามครับกลางแฟร์เวย์
ครับ ผลของการที่เราวอร์มไม่ดีนะครับ มันจะหลับนะครับ <laughs> ทุกคน เหล่งสายตีคัดนะครับ โอ้โห เขาแบบเจ้าถิ่นเขาชัวร์มากนะครับ ต้องปลด
ต้องปลดเหรอ
ใช่ เปิดโหมดก่อนได้แล้วมั้ง โตเต Slowboy อ่ะ จริงๆเนี่ยผมก็อยากจะมาเวทมากเลยนะครับ เอาซะหน่อยไหม
เอาเลยเอาดิ
เอา เอาซะหน่อยนะ
Okay.
ผมจะแซวอะไรเขาดี
มาแล้วด้วย
เออ เร็วๆเลยพี่ โห ตีกอล์ฟอย่าไปช้าเข้าใจปะ ทำอะไรให้มันเร็วๆ นั่นแน่ โอ้ตีเหล็กแม่นที่เป่งเลยเว้ย โอ้ย แม่นจัด
นะครับชิปชิปชิป อ่าไป
โอ้ น่าลงมาก
ไป
ไปไม่ถึง
ไปไป อ่ะ
โอ้โห ไปไปไป ข้าวผมไม่ได้เลยครับ ไปแล้วครับ นี่คือการตีผิดของเขาเลยครับเนี่ยคันธงเดียวโอ้โหแม่นเกินเหล็กอะ
เลยไปนิดนึง ผ่ากลางเลยหน่อยนะ
ผ่าซีกแต่ว่ามันเลยอะครับทุกคน
เลยหน่อยเลยหน่อยอ่ะไป
ทุกคนตอนนี้สถานการณ์มันยากลำบากมากนะครับผมอะเหลืออีกแค่สี่หลุมนะครับรวมพัดนี้ด้วยนะครับตอนนี้คือผมอะตีแบบว่าเฮฮาปาจิงโกะมานะครับก็โดนมาสองอัพนะครับทีเนี้ยผมต้องเปิดโหมดแบบโหมดแบบสุดอะแบบสุดเท่านั้นถึงจะชนะโปรเจกต์ได้ครับเพราะฟอร์มวันนี้เขามาแบบแม่นเหลือเกินนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะทำได้ไหมการเปิดโหมดแบบขั้นสูงสุดนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลย
เปิดโหมด Oh my god Oh my god
Oh my god ไม่เหลียวอ่ะ
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
โอ้ครับผม
โอ้โห นี่ครับ
โอ้
มาดูสำเร็จ
แต่ด้วยแรงศรัทธาบารมีของผมเขาพัดไม่ลงหรอครับ นะฮะเพราะว่าผม
โอ้
ได้การทำได้แบบทำการแบบว่าบอกหลวงปู่ไปแล้วนะครับว่าลูกนี้หลุดขวานะครับ
หลวงปู่อะไรหลวงปู่เข็มเหรอ
ใช่ครับหลวงหรือว่าหลวงพ่อซิ่งวัดทิ้งโค้งนะครับ
เฮ้ย โอ้โห มันเบาไปนิดเดียวอะ
โอ้โห เนี่ยดู
โอ้ยเออแล้ว
แต่สามหลุมนี้บอกก่อนนะครับว่าจะสองอัพจะอะไรไม่รู้นะครับ
อ่า อ่า
มันอยู่ที่ว่าเราจะเบอร์ดี้ได้ไหม
โอเค
พอแล้วแม่งเย็นคอ
ยังเหรอ
ตูดแน่นจัดนะครับโปรเจกต์อะครับ นี่สะบัดตูดนะครับลูกนี้อย่าสะบัดแรงนะครับมันฮุก นี่
แบบแบบโปรชินไงเขาบอกเขาบอกว่าจะรวบซ้ายเขาจะอย่างนี้เลย
อ๋อโปรหนึ่ง เขางัดเลย
เขาจะอย่างเงี้ยเขาทำแกล้งไงเขาแกล้ง
โอ้โห ผมอยากเห็นตัวจริงเขาจริงๆเลยครับว่าเขาทำท่าไหนนะฮะใช่โปรหนึ่งกันเดอะแก๊งนะครับ
เออ
โอ้โหถึงครับแต่คัดนะครับ
ผมยอมไง
อ๋อคือยอมเลย
ผมผมไม่หยองไงคือ
คือเล้าให้ผมต้องตี
เออถ้าผมหยองเนี่ยเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันซ้ายได้ไงไม่หยองไม่หยองไม่หยอง
คือถ้าเป็นท่านผู้ชมจะทำยังไงครับแบบว่าหลุมเนี้ยมันวันออนได้แล้วแบบผมสองโดนสองดาวอยู่อย่างเงี้ยครับ
ก็ไปสิครับผมบอกโหมดให้กลางป่าต้นไม้นี่เลย
อือฮึ
อ่าแต่ว่าถ้าคุณแบบว่าคุณกลัวว่ามันจะซ้ายเกินไปคุณก็ข้ามต้นขวาสุด
อ่ะฮะ
อ่าคุณก็ไปอยู่หน้ากีละ
นี่คือผมอะเป็นคนแบบว่าแพ้ไม่เป็นไรนะครับแต่ต้องเอาให้สุดก่อนนะครับ
อ่า เฮ้ยเต๋ ออนว่ะ
ตอนนี้สถานการณ์ผมยากลำบากแล้วครับ มันเหลือสามหลุมแล้วสอง up ผมต้องเปิดโหมด God อย่างที่บอก ครับ พาสี่หนึ่ง on นะครับทุกคน แล้วผมพัดกำลัง putt eagle นะครับ ตอนนี้โปรเจกต์เขาได้เห็นเหตุการณ์นี้ขึ้นแล้วนะครับ มีสั่นงึกๆแน่นอนผมบอกเลย จังหวะเนี้ย แล้วผมจะแบบว่าเปิดโหมด God putt ลงเข้าไปอีกอู้ โหโปรเจกต์ลูกนี้ จะลงรูเอาอะครับ โอ้โห เขาไม่ยอมผมจริงๆอะ โอ้โห จากเราได้เปรียบเขาตอนนี้เราต้องมาแบบว่าปล่อยของอีกนิดนึงนะครับ ถึงจะเบอร์ดี้นะแต่ต้องมาดูพี่เจษก่อนว่าเขาจะ putt ลงไหมลูกนี้ เปอร์เซ็นต์ลงสูงครับ โอ้โห เนียน โอ้โห แบบ คืออะไรครับเนี่ย แล้วอย่างนี้คือผม ถ้าผมหลุดปุ๊บผมแพ้เลย ทำให้ตัวเองตกอยู่ในความลำบากแล้วนะ
ไม่สถานการณ์มัน
เดี๋ยวต้องเอาก่อนครับลูกนี้
เอ่อเตือนน้องๆด้วยนะฮะ โอ้โห
สุดยอดพี่เชีย เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์ขัดข้องกับกล้องนิดนึงนะครับ ตอนนี้เอาโทรศัพท์เครื่องใหม่มาถ่ายครับ ผมแพ้พี่เจษนะครับ
ผมแพ้พี่เจษนะครับ
ภายในเก้าหลุมอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับกอล์ฟถึงแม้ช่วงนี้ผมฟอร์มผมจะดีมากครับ แต่ว่า พี่เจษเขาทำได้ดีกว่าจริงๆครับ วันนี้ผมก็ต้องเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไป แต่ไม่ได้บอกว่าจะแพ้ไปตลอดนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมาท้าเอาคืนใหม่ในถิ่นของผมบ้างนะครับ ครั้งนี้ผมมาถิ่นของโปรเจกต์ที่ยูนิแลนด์นะครับ
Okay.
ครั้งหน้าไปที่ผมแน่นอน สุดท้ายนะครับ ผมก็ได้พ่ายแพ้ให้กับช่อง Golfjetsup เรียบร้อยแล้วนะครับ แพ้ไปเท่าไหร่นะครับพี่เจษ
สามอัพ
สาม up นะครับภายในเก้าหลุม
อ่าดอมมี่
โอ้โห โดนดอมมี่เลย ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวไว้ค่อยไปแก้มือคราวหน้า แต่ว่าคราวนี้ผมก็ต้องไปเขาเรียกว่าชดใช้กรรมหน่อย ที่ตกลงกันไว้ว่าแพ้ต้องไปกระโดดน้ำใช่ไหมครับ
ใช่เนี่ยอยู่ตรง โรงแรมเนี่ย
เนี่ย
อ่า
อ่ะเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวต้องไปแล้ว
ต้องไปต้องเอาจริงต้องเอาจริงช่องต้องต้องแบบว่าไม่ได้พูดไปเรื่อยไง
โอเค ห้ามห้ามแพร่มนะ
ไม่ไม่ได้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 เราของจริง
โอเคเราจัดจัดไปฮะจัดไปเจอกันครับผม
อ่า เล่นแล้วเล่นแล้ว
หนังยางไปด้วยเลยดีกว่า
เออ โปเต๋ว่ายน้ำเป็นไหม
ว่ายน้ำเก่งมากครับ
โอเคเก่งมากนะ
เมื่อก่อนเป็นทีมชาติ
ทีมชาติเอ่อว่ายน้ำเหรอ
ใช่ว่ายน้
กอล์ฟกอล์ฟ
อืม นี่ไงนี่ไงนี่ไง
มันเลยต้องโดนไง
นี่เลย เออนี่ไงต้องโดนไงเนี่ยไปเล่นไง เฮ้ยคุณใส่รองเท้าแตะไปยืนใกล้ๆดีกว่าร้อนเดี๋ยวเท้าพอง
เอางั้นเลย
เออเอาเอาไปไปไม่ถีบดิโธ่
แล้วก็โดนถีบ โอ้ระแวงแล้ว
ผมเป็นพี่คนผมจะถีบทำไมแล้วอ่ะไปเดี๋ยวยืนให้ดีก่อน เฮ้ยมันเปียกมันเลยนั่นเปล่า เดี๋ยว เออนี่ไงเอาให้มันดีๆดิ เออ ให้มันรู้เรื่องนี่ นี่โปเต๋ณยูนิแลนด์นะเรียบร้อยฮะว่ายน้ำทั้งชุดกอล์ฟฮะ โปเต๋ Slowboy เรียบร้อยเออ
Slowboy Channel ต้องแก้แค้น Golfjetsup ครับ
อืม
ชัวร์ ยุ่ยหมดแล้วฮะ
เออเนี่ยเนี่ยดูดิเปียกจริงไหม
ำไหนเปียกจริงไหมดูหน่อย
อ่าน้องกุ๊กดูไว้นะถ้าน้องกุ๊กดูคลิปนี้นะคราวหน้ามาต้องโดนนะคะ
แล้วเจอกันครับ ไหนๆก็เปียกแล้ว
เออ อืม
ก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆไปครับ
เออ